สวัสดีค่ะปริตตาจารกเกียบค่ะค่ะดิฉันมัชรีวงเศษค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณมัชรีมีข่าวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับสํานักง,งานเราบ้างไหมคะถ่างั้นเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะเป็นการมอบเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี2564ค่ะ โดยในวันพุธที่20ตุลาคม2564สวสดีการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกับเจ้าหน้าที่จับสำนักงานได้ร่วมกันมอบเกียรติบธธัตรสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี2564ณอำเภอชัยยาและอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี3แห่งด้วยการมีี่ไหน่บัมมษษางคะพุทธเจริก็ได้แก่วิทยาลัยการอาชีพชัยยาโรงเรียนบ้านห้วยตาเหมิงและโรงเรียนรดกระสินค่ะซึ่งสถานศึกษาทั้ง3แห่งนะคะได้รับเกียรติบัตรระดับดีเด่นนะคะ ซึ่งได้ดําเนินการตามข้อกําหนดได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะค่ะมากันที่ข่าวต่อไปเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องประชุมอาสาสมัครแรงงานค่ะรบกวนทัวรชารีได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยค่ะค่ะอาสาสมัครแรงงานหรือที่เราเรียกกันว่าอสรนะคะเป็นบุคคลที่อาสาทําหน้าที่เป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ข้อมูลความรู้ตลอดจนให้คำปรึกษาและแนะนำด้านแรงงานแก่คนในชุมชนหรือในหมู่บ้านของเรานั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะและเมื่อวันที่21ตุลาคมที่ผ่านมานะคะทางสำนักงานของเราได้เข้าร่วมประชุมอาสาสมัครแรงงานที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ณนะศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานโดยมีแรงงานอาสาสมัครระดับตำบลจำนวน39คนได้เข้าการประชุมเพื่อกำหนดทิศทางการปฏิบัติงานรวมทั้งได้มีการประชาสัมพันธ์ภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสุราษฎร์ธานีด้านต่างๆเช่นการให้คำปรึกษากฎหมายแรงงานรับเรื่องราวร้องทุกข์ และการตรวจสอบด้านความปลอดภัยในการทํางานอีกทั้งในงานนี้นะคะยังได้มีการประชาสัมพันธ์หน่วยบริการของสำนังกางานสดิการแะงง้นทองแรงงานที่ตั้งอยู่ณอำเภอเกาะสมุยนะคะเพื่อให้บริการรับคำร้องและให้คำปรึกษาแก่นายจ้างและลูกจ้างในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยและกาะพงานอีกด้วยค่ะ พร้อมทั้งนะคะสำนักงานได้มอบสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับพรบคุ้มครองผู้รับงานไปทําที่บ้านพศ .2553 รูปแบบการจัดสรรสวัสดิการสําหรับแรงงานในงานเกษตรกรรมและได้มีการมอบโปสเตอร์เกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆเช่นการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูด มาตรการเชิงป้องกันเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายมาตรการเกี่ยวกับการก่อสร้างและการทำงานบนที่สูงมาตรการเกี่ยวกับอักคีภัยให้แก่อาสาสมัครแรงงานเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปใช่ค่ะคือเป็นโครงการที่ดีมากมากเลยนะคะที่จะทําให้คนในชุมชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมและมีเครือข่ายในการทํางานเพิ่มมากอีกขึ้นด้วยค่ะและในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราได้มีการประชุมอีกหนึ่งแห่งนะคะซึ่งก็คือในวันที่26ตุลาคม สวัสดิการเล็กทุมครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุราษฎร์ธานีณห้องประชุมเมืองคนดีศาลาการจังหวัดสุราษฎร์ธานีการประชุมครั้งนี้นะคะเป็นการประชุมผลการดําเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจําปี2564ซึ่งสํานักงานได้ดําเนินการครบถ้วนตามแผนงานงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรรวมทั้งพิจารณากรกอบแผนการปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดปี256 ท้งนี้สำนักง,งานได้บรรจุแผนการปฏิบัติงานด้านยาเสพติดเข้าสู่แผนง,งานของจังหวัดอีกด้วยค่ะแบบนี้ก็ดีเลยนะคะคุณวัชรีถือเป็นตัวช่วยให้เราได้ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยค่ะและยังมีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้างไหมคะคุณวัชรีค่ะก็จะมีข่าวในวันที่28ตุลาคมนะคะสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มอบหมายให้พานักงานตรวจแรงงานเข้าตรวจสอบการใช้แรงงานในสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอพระแสงจํานวน3แห่งนะคะพบว่า มีการกระทําผิดพนักง,งานตรวจรายงานจึงได้ออกคําสั่งให้ในายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องภายใน30วันค่ะต่อมานะคะเป็นการสรุปผลการปฏิบัติงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองรายงานสุราธานีระหว่างวันที่18ตุลาคมถึงวันที่29ตุลาคม2564ค่ะได้รับควาร้องคอรอ .7 จำนวนทั้งสิ้น6แห่ง7คนจำนวนเงินของลูกจั้งรวม3 6 6 0 0 0บาทมีการดำเนินคดีด้านกฎหมาย มีการดำเนินคดีอาญาหนึ่งคดีและดำเนินการแตกเบี้ยตามหมายสารรางงานจำนวนสองคดีสำเร็จหนึ่งคดีลูกตั้งได้รับเงิน39,600อบาทค่ะและได้มีการรับเอกาสารด้านความปลอดภัยในการทำงานจำนวนทั้งสิ้นห1 5อฉบับและมีผู้ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายคุ้คมครองแรงงานจำนวน20คนค่ะทั้งนี้ฝากติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้คมครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทาง Facebook และช่องทาง YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ